สวัสดีค่ะพบกับช่อง Next Day Channel ค่ะ วันนี้ทางช่อง Next Day นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดแหลมโพธิ์ค่ะ อยู่ที่ตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ แล้วก็จะพามาดูนกเป็ดน้ำนะคะ ที่หาดแหลมโพค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนกเป็ดน้ำค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆ
ก้มหน้า
ไปเรียกไม่มีเลย ปลาไม่มี ไม่ได้ปลา
อะไรลงยูทูบ
ไปเล่นเลย
โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ลาไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย